สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณหมู่ที่1ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าหลังหนึ่ง ที่ชาวบ้านบางตะบูนให้ความเคารพศรัทธากันมาก และเชื่อกันว่าศาลเจ้าแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวบางตะบูนและชาวบ้านในหลายๆพื้นที่ได้ประจักษ์กันมาแล้วล่ะค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมรอบทิศเรื่องเล่าวันนี้ดิฉันวนุดาอุดมกตานุกูลจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าแม่ทับทิมหลังนี้ที่ถูกเล่าขานกันว่ามีอายุมานานนับร้อยร้อยปีแล้วล่ะค่ะ คุณชื่นแสงสุริยาผู้อาวุโสคนหนึ่งอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับศาลเจ้าแม่ทับทิมริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีในท้องที่หมู่ที่1เขตวัดเกาะแก้วได้เล่าให้ฟังนะคะว่าบริเวณอาคารศาลเจ้าแม่ทับทิมนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่6ตำบลบางตะบูนบริเวณนั้นโดยรอบจะเป็นนากุ้ง นาข้าวและป่าพง ไม่ค่อยมีบ้านเรือนผู้คนมากนัก ศาลเจ้าตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรีโดดเดี่ยวเป็นจุดเด่นใครผ่านไปมาก็จะเห็นชาวบ้านชาวเรือมักยกมือไหว้ศาลเจ้าแม่เวลานั่งเรือหรือว่าเดินเรือผ่านไปมาทุกคน ส่วนฝั่งตรงข้ามกับศาลเป็นชุมชนบ้านเกาะแก้ว ตั้งอยู่ที่เขตพื้นที่ของหมู่1ตำบลบางตะบูนเช่นกัน ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของวัดเกาะแก้ว ซึ่งมีหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่ ชาวบ้านเกาะแก้วมีอาชีพทำประมงทำนากุ้งและรับจ้างทำงานทั่วๆไป มีฐานะพออยู่พอกินวิถีชีวิตของชาวบ้านจึงมีความผูกพันกับศาลเจ้าแม่ทับทิมมานานนับร้อยร้อยปีคุณชื่นเล่าต่อไปอีกนะคะว่ามีคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านปัจจุบันนี้เสียชีวิตกันไปหมดแล้วเคยเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะมีศาลมีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อยายตาลพายเรือเก็บเจวิตลอยน้ำมาจึงนำเจวิตไปไว้ที่บริเวณศาล ตอนนั้นยายตาลเอาเจวิตไปตั้งไว้เฉยๆ ต่อมาบรรดาผู้คนรู้เรื่องเข้า ก็ไปตั้งศาลเพียงตาหลังเล็กๆขึ้นมา แล้วนำเจวิตไปตั้งบูชาไว้ นับตั้งแต่นั้นมา ยายตาลก็ไม่ไปไหนมาไหน แกปลูกเพลิงเล็กๆ อยู่เฝ้าศาลเพียงตาหลังนั้น จนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ ส่วนศาลมีร่างทรงเป็นคนจีนมาบอกว่า ท่านชื่อเจ้าแม่ทับทิม ผู้คนจึงเรียกขานกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เคยมีคนไปบนบานเจ้าแม่ขอให้ช่วยตอนไปเกณฑ์ทหาร ขอให้จับใบดำอย่าได้เป็นทหาร ปรากฏว่าไม่โดนทหาร และมีการแก้บนด้วยการนำกล้วยบวชชี ประทัดมาจุดถวาย จนชาวบ้านหลายๆคนต่างพากันมาบนบานศาลกล่าว ก็ได้ผลสมตามเจตนารมณ์ตามคำบนบานนั้นๆ คุณชื่นบอกว่าจากศาลเพียงตาเล็กๆ ก็มีผู้สร้างเป็นลักษณะคล้ายกระท่อมหลังคามุงจาก ให้ดูใหญ่โตขึ้น มีอยู่วันหนึ่ง มีคนไปบนบานบอกกล่าวขอหวยกับเจ้าแม่ตอนกลางคืน และได้จุดธูปขอหวยกับเจ้าแม่ พอบนบานบอกกล่าวขอหวยกับเจ้าแม่เสร็จแล้ว ก็ลงเรือกลับบ้าน ปรากฏว่าธูปที่จุดนั้นเกิดลุกไหม้ขึ้น ไปติดเครื่องสักการะต่างๆ ทำให้ไฟไหม้ศาล และเจ้าแม่ได้ไปเข้าฝันอยู่หลายวัน จนคนดังกล่าวต้องเกณฑ์สมัครพรรคพวกมาช่วยกันตั้งศาลขึ้นมาใหม่ คุณชื่นบอกว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมไฟไหม้มาหลายครั้งแล้ว สาเหตุเพราะว่าคนที่ไปจุดธูปบูชาแล้ว ไม่ดูให้ดี ไม่รอให้ธูปเทียนดับก่อน พออธิษฐานขอพรเสร็จก็รีบกลับบ้านกันเลย และบริเวณศาลเจ้านั้นตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ตรงทำเลรับลมพอดี ธูปเทียนมักจะลุกไหม้เสมอ จึงทำให้ศาลถูกไฟไหม้ไปด้วย คุณชื่นกล่าวต่อไปอีกว่า พอศาลถูกไฟไหม้ก็จะมีคนมาสร้างขึ้นใหม่ทุกครั้งไป มีเจ้าของโรงพิมพ์คนหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แถวบางขุนเทียน กำลังบอกขายแท่นพิมพ์ในโรงพิมพ์ ปรากฏว่าฝันเห็นเจ้าแม่ทับทิมอยู่ที่ศาล บอกว่าให้มาหา เจ้าของโรงพิมพ์ผู้นั้นก็ตามมาที่บ้านบางตะบูน เมื่อมาเห็นศาลก็จำได้ว่าศาลหลังนี้แหละ ที่เจ้าแม่ทับทิมไปเข้าฝันให้เห็น จึงข้ามแม่น้ำไปจุดธูปบนบานบอกกล่าว กับเจ้าแม่ ขอให้ขายโรงพิมพ์ ขายแท่นพิมพ์ได้ พอกลับไปถึงกรุงเทพ เจ้าของโรงพิมพ์ผู้นั้นมาเล่าให้ฟังว่า มีคนมาขอซื้อโรงพิมพ์ที่บ้าน และจากนั้นไม่นาน เจ้าของโรงพิมพ์ผู้นั้นกับคุณบูวิบูลย์นันท์ดาราดาวตลกชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันนี้คุณบูเสียชีวิตไปแล้ว และพากันมาแก้บนให้กับเจ้าแม่ทับทิม เจ้าของโรงพิมพ์สร้างศาลให้ใหม่ เป็นศาลทรงไทยใหญ่โต จัดศาลให้ดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้ผู้คนขึ้นไปกราบไหว้บนศาลได้ เจ้าแม่ทับทิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบางตะบูนให้ความเคารพนับถือ หลายคนเล่าต่อๆกันมาว่า ใครที่ค้าขายทำท่าจะไปไม่รอด จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ กิจการจะฟื้นกลับมาดีได้อย่างเหลือเชื่อค่ะ ส่วนการเดินทางไปศาลเจ้าแม่ทับทิมนั้น ให้ไปที่วัดเกาะแก้ว ปากทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับวัดเขาตะเครา ที่มีหลวงพ่อทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แห่งอำเภอบ้านแหลมประจำอยู่ แล้วลงเรือข้ามแม่น้ำเพชรบุรี ไปขึ้นที่ศาลฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ ไปกราบบูชารูปสักการะเจ้าแม่ทับทิม ความโชคดีจะบังเกิด แล้วอย่าลืมแวะกราบหลวงพ่อโต และรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่วัดเกาะแก้วกันด้วยนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของรอบทิศเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากหนังสือผีให้รวย โดยคุณมนตรีแสนสุข สวัสดีค่ะ